สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้พบกับช่อง tasoundrevo นะครับ อ่า คลิปนี้อาจจะเป็นหัวนะครับ เป็นหัว แต่ว่ามันจะมีต่อท้ายเมื่อกี้ผมอ่านต่อท้ายก่อน แล้วค่อยมาอ่านหัวนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ วิธีการดูน้ำมันเครื่องดูยังไงดูแบบไหน และมีขั้นตอนนะครับ ว่าควรจะดูตัวไหนเป็นหลักนะครับ ตัวไหนคือมาตรฐานสูงสุด ตัวไหนคือมาตรฐานต่ำที่สุดนะครับ ก็ค่อยมาดูในคลิปนี้นะครับ เป็นความรู้ให้กับ เอฟ ซี เพื่อ เอฟ ซี คนไหนนะครับ จะซื้อน้ำมันเครื่องไปถ่ายรถตัวเองนะครับ ก็เราก็คงจะได้นำผ่านคลิปนี้นะครับ อาจติดรับชมได้เลยนะครับ ตัวนี้ได้อยู่เนาะ
ได้พี่ได้ครับ
ก็คือเป็นเบนซินทั่วไปก็ใช้ได้ถูกต้องไหม
ได้พี่ถ้าเป็นส่วนมากถ้าเป็นเบนซินทั่วไปอะทั้งหมดเลยนะพี่มัน
ทั้งโซนนี้เลย
ใช่ครับผมมันสามารถใช้ใช้ได้ทั้งสามระบบเลย
ตามระบบอืม
บางตัวเขาก็จะระบุโดยตรงบางตัวเขาก็จะแยกพี่
ครับ ระหว่างตัวนี้กับตัวเชลอันไหนดีกว่ากันเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้เลยเทคโนโลยีเชลเป็นตัวไหน
ถ้าตัวนี้จะเป็นตัว เอส พี พี่ เอส พี อันนั้นอันนั้นผมไม่แน่ใจว่านั่นจะเป็นตัว เอส เอ็น หรือเปล่าครับ
S N S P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  S อ๋อ
ใช่
นี่ไง S P เหมือนกัน
ใช่จะเป็น เอส พี
อันนี้ S N อ๋อ S N กับ S P นี่ต่างกันยังไง
ถ้าถ้าเกรดตัวนี้จะสูงกว่าพี่
อันนี้คือจะสูงกว่าถูกต้องไหม
ใช่
มาตรฐานกว่า
ใช่ครับ
อ๋อ มาตรฐานกว่า แต่ถ้าเป็นตัวนี้ก็คือ
เกรดใช่ตัวนี้จะเป็นเกรดใหม่จะเป็นเกรดตัวล่าสุดเลยของเบนซิน
S P ใช่ไหม
ใช่ถ้าเป็น เอส พี ก็จะเป็นเกรดตัวใหม่ล่าสุด
อ๋อ
ใช่ครับถ้าเป็นตัว เอส เอ็น ก็จะเป็นตัวตัวตัวรองลงมา
ลดลงมาใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าเป็นดีเซลล่ะครับ ดีเซลดูยังไง
ถ้าเป็นตัวเนี้ยอย่างตัวเนี้ยมันจะไม่ยังยังไม่เป็นมันยังไม่เป็นอันนี้พี่
อ่ะถ้าเป็นดีเซล แต่นี่ก็คือมาตรฐานตัวล่าสุดถูกต้อง
ใช่มาตรฐานใช่มาตรฐานของมาตรฐานของไอ้
อะไรเอ่ย
ทางยุโรปครับ
อ๋อทางยุโรป
อเมริกาพวกนี้พี่มันจะเป็นตรงนี้
อ๋อ ครับ
อย่างพวกนี้มันจะเป็นเกรดแล้วพี่ใช่ครับ
อืมเขาเขาเรียกว่า C ซี เจ ใช่ป่ะ
ใช่ถ้าเป็นถ้าเป็นเกรดทั่วไปอ่ะ
อ๋อ
อย่างตัวเนี้ย
ครับ
นะครับมันก็จะเป็นเกรด
ตัวนี้ก็เป็นซี เค อ๋อ ซีเค
ใช่
นี่ก็เป็นตัวใหม่ตัวใหม่ล่าสุดแล้วนี่
ใช่พี่ถ้าเป็นตัวดีเซลมันเป็นตัวตรงนี้ครับใช่
ตัวใหม่ล่าสุดแล้วนี่อ๋อครับผมเออ ไหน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 ผมก็มาซื้อแล้ว ไหนไหนก็แนะนำแนะนำเผื่อ เอฟ ซี คนไหนไม่รู้ อันนี้ก็คือเป็นเหรียญเมาตรฐานสูงสุดแล้ว
ใช่
ถ้าเป็นตัวเนี้ย ถ้าเป็น ซี สาม อ่ะ
เหมือนกันพี่เหมือนกันมันจะเป็นคล้ายๆว่าอย่างพวกนี้มันจะเป็นรับรองโดยพวกอเมริกาพวกญี่ปุ่นพวกอะไรเงี้ยของเขาที่ในในเกรดในเกรดมันของเขาอ่ะ
อืมเนาะอันนี้มันเพิ่มคือความเหนื่อยมันต่ำกว่าถูกต้องไหม
ใช่ครับ
เออ อันนี้ไม่อันอันนี้ไม่มองนะ <laughs> ไม่มองไม่มองนะ
ใช่
เอออ่ะตอนนี้ราคา ราคาก็ไม่สูงมาก แต่ว่าอันนี้ก็คือเกรดเก่า ถูกต้องไหมครับ อันนี้เกรดเก่านะ
ใช่
อ่า เกรดเก่า แล้ว มีตัวอื่นแนะนำอีกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวคาสตอน คาสตอนตัวนี้สองพันกว่า อันนี้มันเป็นตัวแท้ตัวตัวตัวท็อปของมันเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นเกรดที่เหมือนกับตัว
ใช่
เบนซินดีเซล
ใช่ใช่ครับผมจะเกรดเกรดให้เป็นตัวนี้เลยพี่ใช่
ถูกไหมเออเกรด เกรดเป็นดีเซลเนาะเออผมผมผมมาซื้อร้านนี้ประจำมันต้องซีเรียส ผมมาดูของผมไม่ด้วย ก็คือตัวเนี้ยใช้อยู่ แต่ละคนบอกว่าให้ขยับเป็นสู่สี่สิบแล้วแล้วผมบอกผมก็ยังใช้ตัวนี้เหมือนเดิมอ่ะก็ยังเป็นสังเคราะห์แท้ตัวนี้เหมือนเดิม โอ้โมบิลแพงอย่างเลย โมบิล อู้แพงอย่างสองพันเลยเหรอป้าอ่ามี ทอนลงมาอีกไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพาผมพาผมดูนะฮะทอนลงมาอีกไหม
ถ้าจะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นตัวตัวกึ่งนะพี่
จ๋า ไหนตัวตัวกึ่งขอดูตัวกึ่งหน่อยครับ
ตัวกึ่งฝั่งนี้นะครับ
ฝั่งไหน
นี่
อ่าแนะนำให้ผมหน่อยครับ ผมจะได้ให้
ใช่ถ้าเป็นตัวกึ่ง
อันนี้คือกึ่งเนาะกึ่งสังเคราะห์อันนี้ก็ประมาณเจ็ดพันโลถูกต้องไหมครับ
ใช่ ใช่ครับผม
อืม เดี๋ยว ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ กับตัวเนี้ยอันไหน work กว่ากัน ในคนในบรรดาของคนขาย
ถ้าตัวนี้มันจะเป็นตัวติดแก๊สพี่
ติดแก๊สใช่ไหม
ใช่ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็นตัว
แล้วถ้าเป็นตัวเนี้ย
ใช้ตัวธรรมดาเป็นเกรด
อันนี้มันเป็น เอส เอ็นอยู่
ใช่
อันนี้มันเป็นเกรดก็คือเวอร์ชั่นเก่า ราคา เก้าร้อยสี่สิบห้า บาท ถือว่าไม่แพง ไม่แพงสำหรับคนที่งบน้อย แต่มันก็อาจจะแพงสำหรับคนที่ มีตังค์
อ่าแล้วก็จะเป็นตัวอีกตัวที่เป็น
ตัวไหนครับ
นี่ครับ เอ็น ออส
อันนี้ เอส พี ก็คือตัวเดียวกันเหรอ
ใช่ ตัวนี้จะเป็นตัวเอส
เอสเอ็นเอส
เอ็นใช่
เอ็น กับเอส พี จะต่างเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวนี้จะสูงกว่า
อันนี้จะสูงกว่า
ใช่
แต่ว่าเป็น อ๋อ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ เฮ้ย หกร้อยกว่ามันก็ถูกนะ อ๋อ นี่มีเสื้อให้
ใช่ครับแถมหนึ่งลิตร
แถมหนึ่งลิตร
ก็เป็น ห้าลิตร
อ่า ลิตร อืม ตัวนี้ก็ไม่ ไม่ได้เยอะนะ ไม่แพงด้วย แต่สำหรับเบนซินนะ
ใช่ครับเบนซิน
มีเสื้อให้มีเสื้อให้ตัวหนึ่ง อืม เออ ไม่แพง ไม่แพง อ่า อันนี้เราไม่มองนะครับ อันนี้บกกองแท้ด้วย อันนี้คือให้กองมาเลยเหรอ
ใช่ครับ
กองแท้ อ๋อบก
โตโยต้า โตโยต้าแต่ตอนนี้ก็เป็น
ใครผลิตให้อ่ะ
เราจะรู้ๆอยู่พี่
เราไม่พูดกันเนาะ เราไม่พูดกัน
ครับผม
เราไม่พูดกัน
แล้วจะมีตัวที่เป็นตัว
ตัวไหนครับ ที่ที่พอแนะนำ
สามสิบ สามสิบสี่สิบตัวนี้ของพาวซ่าก็ราคาไม่แพงครับโอเคใช้ดีเลย
ใช้ดี อืม
ถ้าเป็นตัวพาวซ่าจะเป็นตัวที่ทนความร้อนได้ดี
อืม ตัวนี้ของน้องได้ดี ผมเคย
ใช่
เคยดูมานานแล้ว แต่ว่าก็ไม่ ไม่คิด ไม่ได้ ไม่ได้คิดที่จะลองมัน ยังไม่ได้คิดที่จะลองมัน เนาะ อันนี้ผมก็ได้เผื่อ เอฟ ซี คนไหนมาก็จะได้โปรโมทได้ด้วยเรา
นี่จะเป็นตัวรถเก่าที่กินน้ำมันเครื่องแล้ว
รถ กินน้ำมันเครื่องก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัว Eco Sing ก็คือสี่ลิตรถูกไหมครับ
ใช่
สี่ลิตร แต่ว่ารถ รถคันที่ผมจะเปลี่ยนเนี่ยคือไมล์วิ่งอยู่สองแสนโลสองกว่า แล้วน้ำมันเครื่องมันหายไปครึ่งนึง ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไร เออหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะ พอถึงใกล้จะถึงรอบอะหายไปครึ่งหนึ่งเลย
อันนี้พี่ที่ใช้เป็นตัวตัว
อืม อ่าโตโยต้าอันติ
ตัวกึ่งหรือตัวสังเคราะห์ครับ
ไม่แน่ใจครับ เพราะว่าเจ้าของรถเขา เขาเป็นคนใช้ผมอะคือเป็นคนแค่ตรวจเช็คให้เฉยๆ แล้วเราก็เลยแบบ เอ้ยทำไมมันหายเยอะขนาดนั้น
ต้องต้องดูครับว่าเขาเปลี่ยนนานหรือยัง
เปลี่ยนนานแล้วก็เปลี่ยนก็แกเปลี่ยนบ่อยด้วยคันนี้เปลี่ยน
เปลี่ยนบ่อยใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ดูว่าแล้ว มันมันมีซึมมีอะไรไหมพี่
ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ามันก็
ใช่ครับมันต้องดูอย่างนี้ด้วยว่า
ครับ
เวลาเราขันกรองเข้าที่บางครั้งกรองมัน
ครับ อ๋ออาจจะซึมออกอืม
มันระเหย ใช่มันซึมออก ถ้าแบบน้ำมันเครื่องมันระเหยจะมันจะไม่ระเหยเยอะขนาดนั้นพี่
อืม ผมว่า โอ้โห แต่มันหายไปครึ่งหนึ่งเลย
ใช่ถ้าอย่างนั้นมัน
ครึ่งหนึ่งเลยนะบัง อืม ราคานี้น่าสนสำหรับรถที่กินน้ำมันเครื่อง
ใช่
ไม่แพงมาก อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว เอส เอส เจ นี่คือมาตรฐานไหนเอ่ย มาตรฐาน ประมาณไหน
อย่างอย่างที่ผมบอกพี่เลยครับมันจะเป็นมาตรฐานทางพวกโซนพวกอเมริกาที่รับรองมาตรฐานทั่วไปครับพื้นฐานเลยครับผม
อืมครับ
ใช่มันเป็นพื้นฐานเลยจะเป็นพวกนี้
อืม อันนี้ก็เป็นธรรมดาละเกียร์ธรรมดา
ใช่
ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ เชลก็ตัวนี้แต่ว่าเชลมันก็โอเคนะ ราคา เก้าสี่
ใช่ครับผมว่า
เก้าสี่ห้า
เชลเป็นน้ำมันที่โอเคนะพี่
ครับ ผมใช้อยู่ ผมก็เลย ผมก็เลยไม่เปลี่ยนมันเลย ไม่อยากจะเปลี่ยนแบรนด์ด้วย พูดตรงๆนะ ไม่เปลี่ยน เออ เราไม่เปลี่ยนจริงๆ ตัวนี้เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวนะ ถ้ากองแท้ของโคโรนาอัลติสหนึ่งปีสองพันสิบมันเท่าไหร่ สองพันสิบ
โคน่าอันนี้ก็ตัวกองแท้ต้องหน้าเคาน์เตอร์เลยพี่
อืม อ่า เดี๋ยวค่อยถามกันดีๆ
ครับผม
ครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดู ในส่วนอื่นบ้าง ราคาไม่แพงนะ ผมว่าร้านนี้น่าแนะนำ เออ แล้วทีนี้ผมมาถามเกียร์นะฮะ น้ำมันเกียร์ อ่ารถคันนี้มันอยู่ สองแสนกว่าเนาะ น้ำมันเกียร์ automatic ที่แนะนำจริงๆ คือตัวไหนน่าแนะนำสุดครับ ผมไม่แน่ใจนะโตโยต้าอันติสครับ
อันนี้เป็นตัว
เกียร์ออโต้ครับ โตโยต้าอันติสครับ
ติดรุ่นเก่าใช่ไหมพี่
ปีสองพันสิบครับ
ปีสองพันสิบปีสองพันสิบ
ครับผม
ปีสองพันสิบ
แนะนำเป็นตัวไหนอะ ถ้าแนะนำจริงๆ
ถ้า เป็นตัวเครื่องสำนักงานจะเป็นตัวนี้เลยพวก เอ เนออส ตัวนี้จะเป็นตัวสังเคราะห์ ใช่
สังเคราะห์
ใช่ครับผม
แท้ไหม
แท้ครับของ
อันนี้อัน อันนี้ อันนี้สังเคราะห์เฉยๆหรือสังเคราะห์แท้
ใช่ นี่เลยพี่
อ๋อ full synthetic อ๋อ
อ๋อ
อู้พรีเมียม เออว่ะ เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นโตโยต้าก็เป็นพวกนี้
ใช่ครับสเปคก็
ปื๊ด
นั่นเลยครับ
โอ้โห ไม่ ไม่โฟกัสให้กูเลย อ่า โอเค นี่ เออเนาะ นี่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  อ๋อ หกร้อย ไม่แพงนะผมว่าร้านนี้ไม่แพง ไม่แพงอ่ะ เดี๋ยวนะถ้าเป็นพวกกระบะอย่างผมผมใช้เนี่ย revo ที่ผมใช้อยู่เนี่ยแนะนำมาตัวไหนครับ
ถ้าเป็นอันนี้เป็นเกียร์ออโต้หรือ
ธรรมดาครับ
ธรรมดาใช่ไหมครับถ้าธรรมดาก็จะเป็นพวก limited ลิมเป็นตัว limited ก็ได้
limit อ๋อส่วนใหญ่เขาให้ใส่ limited ใช่ไหม
ใช่ limited ถ้าเป็นเฟืองท้ายเป็นตัวธรรมดาก็ได้พี่
เฟืองท้าย
ใช่
เฟืองท้ายเป็นตัวธรรมดาถ้าเป็นเกียร์ล่ะ
ถ้าเป็นเกียร์ก็เป็นตัวนี้ได้ตัวนี้ได้ทั้งเกียร์ทั้งเฟืองท้ายเลย
อ๋อ ผมเคยแอบส่งอู้แต่มันก็แพงเอาเรื่องเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
<laughs> แพงเอาเรื่องเหมือนกัน โอ้สองร้อยกว่า เดี๋ยวนะตัวนี้สองร้อยกว่า เกียร์มันใช้เกือบสามลิตรแสดงว่าผมก็ต้องซื้อประมาณ
ถ้าเป็นตัวนี้ต้องใช้อย่างละสามขวดครับ
อย่างละสามขวด
ใช่ ถ้าพี่เอาตัวนี้ผมว่าถ้าพี่ใส่เกียร์ด้วยใส่เฟืองท้ายด้วยก็หกขวด
ครับผมหลังจากที่อ่าผมได้ดูวิธีการอ่าพาทุกคนดูน้ำมันเครื่องเนาะอันนี้ก็คือไปถ่ายในร้านเลย <laughs> นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับในร้านที่เราไปดูนะครับที่ให้ข้อมูลกับพวกเราว่าเทคโนโลยีตัวไหนเป็นเทคโนโลยีเก่าเทคโนโลยีใหม่นะครับพร้อมกับราคาเนาะ ร้านนี้อยู่ตรงอ่าก่อนถึงโรงพยาบาลบางมดพระรามสองนะครับ ชื่อร้านอะไรเนาะเดี๋ยวผมต้องไปหาชื่อร้านให้อีกทีหนึ่งมันจะ ขายทั้งอะไหล่แท้อะไหล่เทียบนะครับมีอะไหล่เทียบด้วยนะอะไหล่นี่ก็คืออะไหล่น้ำมันเครื่องนะครับไม่ใช่อะไหล่ไม่ใช่อะไหล่ทั่วไปนะครับถ้าเป็นอะไหล่ทั่วไปต้องเป็นอีกร้านหนึ่งครับ ที่ผมแนะนำนะครับช่อง M Racing Thailand ก็เคยไปถ่ายอยู่นะครับช่วงหนึ่งก็เป็นร้านอะไหล่อยู่ตรงอ่าถนนพหลโยธินนะครับพหลโยธินเลย รู้สึกว่าจะเลย อ่าธรรมศาสตร์รังสิตไปเนาะ ก็ถือว่าเป็นร้านอีกร้านหนึ่งครับที่มีอะไหล่หลายรูปแบบนะครับ มีอะไหล่รถหลายรูปแบบหลายยี่ห้อไม่ว่าจะเป็นรถเก่ารถใหม่ นะครับส่วนร้านนี้ที่ผมไป ถ่ายเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นร้านที่เป็นร้านประจำผมเลยนะครับ ในเขตกรุงเทพมหานครนะครับส่วนร้านอื่น นะครับมันมีหน้าเพจอยู่นะร้านลอง search ดูนะครับเป็นร้านชื่อร้านอะไรเนาะผมจำชื่อร้านไม่ได้นะครับ อืมเดี๋ยวเราค่อย ว่ากันนะครับในส่วนของตรงนั้น นะครับ ถ้าเรามีโอกาสนะครับก็ จะได้ทำการถ่ายคลิป นะครับเป็น ความรู้ให้กับ เอฟ ซี นะครับอะไรที่มันมันเป็นเรื่องดีผมก็จะถ่ายให้ทุกท่านได้รับชม อะไรที่มันเป็นข้อเสียหายนะครับข้อเสียหรือเป็นข้อตกเถียงนี่ผมก็จะพยายามพยายามซอฟลงมานะครับไม่งั้นก็จะได้ถกเถียงกันอีกบานนะครับเถียงกันอีกบานเยอะเลยนะครับ เพราะว่าอย่างประเด็นของเบนซินกับดีเซลก็เพิ่งจบไปเนาะ แล้วก็ประเด็นที่ว่าเอ่อ โตโยต้า revo ศูนย์ หนึ่งร้อยนะครับก็ เพิ่งจบไปมันมาดนะครับก็พอที่จะ ลดลงมาได้เล็กน้อยนะครับ วันนี้ก็ว่าจะไปหากับข้าวเนาะก็เลยผ่านเส้น เอกชัยนะครับเอกชัยก็ เป็นถนนเส้นหนึ่งเนาะที่ว่ามีขนส่งเรื่องของปลาแล้วก็ความลื่นของถนนค่อนข้างมากถ้าเกิดรถคันไหนที่ดอกยางหมดแล้วนะครับ เส้นนี้ก็ไม่เน้นไม่แนะนำให้ใครมาซิ่งนะถ้าเกิดกรณีที่ฝนเพิ่งตกเสร็จใหม่ๆนะครับอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ แนะนำเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องนะครับว่าควรจะใช้ตัวไหน นะครับ อาจจะเป็นพูดในในเชิงของความเข้าใจตัวเองเนาะถ้าใครพอที่จะ อ่าอุดหนุนได้ก็มาอุดหนุนนะครับร้านนี้ดีบริการดีดูแลดีครับไม่ได้แต่ว่าไม่ได้รับถ่ายนะนะครับดีกว่าหลายๆร้านนะครับ หลายๆร้านที่ผมลองไป ดูลองไป หาราคาสืบราคานะครับสู้ร้านนี้ไม่ได้ร้านนี้โอเคกว่า นะครับอ่ะ สำหรับคลิปนี้ครับจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับจะมีสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นคอยติดตามชมนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ